บันเทิงวาไรตี้ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพียรสวัสดีค่ะพี่ปุ้มสวัสดีค่ะคุณผู้ชมแหมวันนี้งงเลยนะคะเพราะว่าจู่ๆก็มีพระเอกนะคะต้องเดินทางไปพบกับตำรวจชี้แจงกันหน่อยจริงๆเรื่องเนี่ยย้อนไปตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนะ
ครับ
นักสืบโซเชียลก็หากันว่าเป็นใครหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคดีเรื่องของการสวมทะเบียนรถปลอมกันขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วก็มีคนเนี่ยหย่อนคำใบ้มาอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะว่าเป็นพระเอกหนุ่มหน้าหล่อลูกครึ่ง
ครับ
เออ
แต่ว่าชอบสะสมรถโบราณแบบสุดใจเลยเนี่ยนะคะหลายคนก็พุ่งเป้าไปที่พระเอกมอม้าและแล้วชื่อก็เปิดมาเต้ง
ฮะ
มาริโอ้ เมาเร่อคนนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะสรุปนะคะเป็นพระเอกหนุ่มมาริโอจริงๆค่ะคุณผู้ชมแต่ผิดไม่ผิดยังไม่รู้นะตอนนี้เนี่ยมาริโอ้ เมาเร่อเนี่ยเขาแค่เป็นฐานะพยานในคดีนี้เท่านั้นเองนะคะต้องไปชี้แจงกันหน่อยว่าสรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะคะสืบเนื่องมาจากคดีนะคะตั้งแต่สัปดาห์ก่อนค่ะที่ตำรวจไซเบอร์หรือว่ากองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีบช.สอท.เขาร่วมกับศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาไปจับกลุ่ม2ตัวการใหญ่คุณผู้ชมค่ะเป็นแก๊งสวมทะเบียนรถยนต์สะสมพวกรถวินเทจรถโบราณอะไรแบบนี้วิธีการคือเข้าไปแก้ไขในฐานข้อมูลของกรมการขนส่งทางบกแล้วก็มีชื่อของรถคันหนึ่งคุณผู้ชมที่มีพระเอกหนุ่มคนนี้นะคะมาริโอ้ เมาเร่อเนี่ยครอบครองอยู่ค่ะมีการซื้อขายรถโบราณแล้วก็รถหรูนะคะนี่เลยเป็นที่มาที่วันนี้มาริโอเขาต้องไปชี้แจงกับตำรวจซะหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะซึ่งวันนี้คุณผู้ชม 11 นาฬิกานะคะแหล่งข่าวบอกพระเอกหนุ่มจะเดินทางมาพบกับตำรวจแน่นอนค่ะสื่อมวลชนขนกันไปทุกสำนักไปรอพระเอกหนุ่มนะคะว่าจะจ่อไมค์ถามซะหน่อยรอแล้วรอเล่าทำไมไม่เจอสักทีเนี่ยคุณผู้ชมรอเก้อไหมคะรอกันเก้อยืนแล้วก็ไม่ไหวนั่งเลยแล้วกันนะคะพระเอกก็ยังไม่มาสักทีก็เลยเดินไปถามคุณตำรวจคะมาริโอมาหรือยังคะเนี่ยนานแล้วนะคะจะเที่ยงแล้วนะคะสรุปคุณตำรวจบอกเอ้ามาริโอเขากำลังสอบปากคำอยู่ตอนนี้กำลังคุยกับตำรวจอยู่เลยคือเขาใช้ช่องทางเหมือนกับหลบผู้สื่อข่าวผ่านทางชั้นใต้ดินไปคุณผู้ชมคะผู้สื่อข่าวของเราก็เลยวันนี้นะคะแห้วไปไม่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์นะคะแต่ไม่เป็นไรก็มีการเอาบทสัมภาษณ์เก่าๆเนี่ยที่เคยมาริโอเขาเคยเล่าให้ฟังนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้มาบอกคุณผู้ชมคือจริงๆเนี่ยมาริโอบอกว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นเจ้าของทะเบียนรถจริงอันนี้จริงนะแต่ตัวรถเจ้าปัญหาที่ทำสัญญาเนี่ยคุณมาริโอเองยังไม่ได้ครอบครองเนื่องจากรุ่นพี่ที่เป็นคนขายรถให้คุณมาริโอเนี่ยนะคะเขาอ้างว่าติดปัญหาอะไรบางอย่างตอนนั้นรถก็เลยยังไม่มาถึงพอรถยังไม่มาถึงปุ๊บเอ้าเงินก็ยังไม่ไป เขาก็เลยมีการคืนเงินส่วนนี้ให้กับคุณมาริโอทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะ ซึ่งคุณมาริโอเองก็บอกว่าผมก็ได้เงินคืนมาแล้ว แต่ตัวรถเนี่ยไม่ได้อยู่กับผม แต่ชื่อของผมเนี่ยมันอยู่กับรถคันนี้อยู่ เพราะฉะนั้นผมเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ร่วมขบวนการนะ ตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายเหมือนกันนะคะ วันนี้เนี่ยทางตำรวจก็เลยบอกโอเคได้งั้นเดี๋ยวมาคุย มาชี้แจงเอาพวกหลักฐานมาชี้แจงกันว่าสรุปแล้วเป็นอย่างไรนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เราจะมาชี้แจงแล้วก็มารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะ เร็วๆนี้น่าจะรู้